สองวันหลังจากที่ทีมดราก้อนได้รับรถคันใหม่จากยำฉา ในที่สุดพวกเขาก็ลงเอยที่ภูเขาไฟ เมื่อพวกเขาเห็นมันในระยะไกล อูรอนบอกโกคูและบลูมาว่าปราสาทที่อยู่ด้านบนได้รับการปกป้องโดยราชาปีศาจวัวที่ไม่สามารถเข้าไปในปราสาทได้ด้วยตัวเอง และจะฆ่าใครก็ตามที่เข้าไปใกล้มัน ยำฉาและปูอานที่กำลังเข้าใกล้ก็ได้พบกับเด็กสาวที่ดูเหมือนจะไม่มีที่พึ่งกำลังวิ่งหนีจากทีเร็กจากนั้นหญิงสาวก็ขว้างใบมีดของหมวกกันน็อกของเธอไปที่ไดโนเสาร์เพื่อตัดหัวมัน จากนั้นก็ระเบิดซากด้วยเลเซอร์ที่มาจากหมวกของเธอ เช่นกัน เมื่อเธอเห็นยำฉา เธอพยายามโจมตีเขาด้วยความกลัว แต่เขาทำให้เธอสลบไปอย่างง่ายดายเพราะเขาไม่เขินอายเด็กผู้หญิง ที่ฐานของภูเขาไฟโกคูเรียกเมฆสีทองเพื่อพยายามหาทางเข้าไปที่ปราสาท ในขณะที่บลูมาและอูรอนถูกทิ้งไว้ข้างหลังพวกเขาได้พบกับราชาปีศาจวัวที่ถามว่ามาทำอะไรใกล้พื้นที่นี้ มาเพื่อตามหาสมบัติของเขาใช่ไหม ทั้งสองกลัวจนลนลาน พยายามโน้มน้าวปีศาจวัวว่าไม่ใช่ แต่แล้วโกคูก็กลับมาอย่างรวดเร็ว โดยบอกว่าเราไม่สามารถหาทางบุกเข้าไปในปราสาทได้ แทนที่จะถูกราชาปีศาจวัวโจมตี ปีศาจวัวกลับถามว่าได้เมฆสีทองนี้มาจากปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้มุเทนโรชิท่านเซียนเต่าใช่ไหม ความแตกต่างจากอนิเมะมีดังนี้นะครับ ขณะที่บินอยู่ใกล้ปราสาทหางโกคูไหม้ไฟโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาบินกลับลงมาและกระโดดลงไปในทะเลสาบเพื่อทำให้หางเย็นลงในอนิเมะ ในอนิเมะโกคูและราชาปีศาจวัวมีฉากต่อสู้ก่อนที่เขาจะพบว่าโกคูมีเมฆที่ผู้เฒ่าเต่าเคยมี ตอนนี้เผยเห็นความจริงที่ว่าผู้เฒ่าเต่าปรมาจารย์โรชิเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ในตำนาน เช่นเดียวกับที่คุณปู่โกฮังและราชาปีศาจวัวเคยเป็นลูกศิษย์ของเขามาก่อน